เคยไหมคะ ใช้งานปลั๊กพ่วงเดิมมาหลายปี แต่ก็ยังเสียบต่อใช้ไปเรื่อยๆ ทั้งที่บางเส้นเริ่มเหนียวเหนอะเปลี่ยนสีไปแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าปลั๊กพ่วงเก่าเท่ากับหนึ่งในต้นเหตุไฟไหม้บ้านที่เกิดบ่อยที่สุด สัญญาณที่ควรเปลี่ยนทันที ปลั๊กหรือสายมีคราบเหนียว หัวปลั๊กหรือเต้ารับหลวม เสียบแล้วไม่แน่น มีรอยดำตรงรูหรือมีกลิ่นไหม้จางๆ สายเริ่มแข็ง เปราะหรือฉนวนลอก และอย่าคิดว่าซื้อถูกๆ ใช้แค่พัดลมคงไม่เป็นไร เพราะปลั๊กพ่วงราคาถูกมักไม่มีระบบตัดไฟหรือป้องกันกระแสเกิน วิธีใช้ปลั๊กพ่วงให้ปลอดภัย ไม่เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหนักพร้อมกันหลายตัว ไม่ต่อพ่วงหลายชั้น ปลั๊กต่อปลั๊ก ถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้งานนานๆ ตรวจสอบปีผลิตหรืออายุใช้งานเป็นระยะ แล้วคุณล่ะ เคยเช็คปลั๊กพ่วงในบ้านครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ลองเดินไปดูตอนนี้ก็ยังทันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม มีนาจะมาเตือนภัยใกล้ตัวแบบนี้ทุกวันค่ะ